สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวทักทายเสาร์วันอาทิตย์นะคะ หลังจากที่คุณครูแมวเหมียวบ่สบายนะคะมาสองมื้อนะคะอาการบ่ค่อยดีแพ้อากาศ มื้อนี้ก็เลยลงมาสวนนะคะ มาเที่ยวลำธารงามๆ เว้าเรื่องราวดีๆนะคะ กับที่พวกเฮาได้เห็นได้ติดตาม บ่ว่าจะเป็นทางหมอลำ ทางรอยตะเข็บชายแดนต่างๆนะคะ ก็ขอให้เข้าสู่เหตุการณ์ที่สงบไวๆนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศดีๆนะคะ บรรยากาศดีๆ คุณครูก็สิเว้าเรื่องราวไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศดีๆว่าเป็นแบบใด ตอนนี้ก็อยู่ที่ลำธารนะคะ น้ำใส <laughs> เย็นเห็นตัวปลานะคะ ฝนกะเซาแน่ น้ำกะสิน้อยลง คุณครูมาสวนนะคะ หมู่บ้านเนี่ย โอ้ย บ่สำบายคัก ลุกบ่ขึ้นเลยนะคะ ก็เลยบ่ได้ปล่อยฮอดคลิปให้เว้ากัน ที่จริงมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะเว้ากับพ่อๆแม่ๆเอฟซี ก็คือเห็นพากันหมาน บ่ว่าจะทางเป็นเอฟซีน้องอุ๋งอิ๋ง ทางเอฟซีน้องฮักแพงนะคะ เลขท้ายสองตัว เลขท้ายสามตัวเนาะค่ะเนาะ ดีใจนำทุกคนทุกท่าน มาลัยก็เลยหลายซะเนาะ ในคืนวันนั้นก็ได้ ก็ดีใจนำเพิ่นว่าออกรถออกเรือมากะให้โชค ให้ลาภ ให้ก้อย <laughs> พ่อๆแม่ๆเอฟซี เพื่อเป็นแรงใจ คล้ายๆว่าเป็นการขอบคุณไปในตัวเนาะ มันหมานดังๆ ปังๆ แบบนี้แหละ อันนี้คือในกรณีที่เป็นน้องฮักแพง เฮียหน่อยซอรุดก็ขึ้นมานั่งรถอวยพรให้ขับรถโชคดีตลอดทุกเส้นทาง คุณครูก็เช่นเดียวกัน พ่อแม่เอฟซีทุกคนคือกัน ก็ให้รถ อะไรก็ขวัญเงินบ่ ขนเงินขนคำมาเข้าสู่ครอบครัวน้องได้หลายๆเนาะค่ะเนาะ เอาชมลำธารไปนำกัน แล้วก็ทางพ่อแม่เอฟซีอุ๋งอิ๋งกะนะคะ เลขท้ายสองตัว โอ้ นะคะ หมานๆ โชคดี มีชัย ดีใจนำทุกคนนะคะ ลังเอามาลัยเปิดวงกะ 200,000 กว่าบาทแล้ว เพราะฉะนั้นก็นี่คือสิ่งดีๆที่ตามมาจากพ่อแม่เอฟซี บ่เสียแฮงเลยเนาะ พ่อแม่เอฟซีก็ได้ บ่ได้หลงงมงายในตรงจุดนั้น แต่ว่าเฮาอาศัยบุญบารมี โชคดวงของไผเฮงๆปังๆดังๆ ก็ให้คืนไปแน่ ให้น้องแน่สิเนาะ ความที่เพิ่นโชคดีต่างๆ ก็ได้กลับคืนมาสู่พวกเฮา ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ สุดยอดนะคะ นิวเจนใหม่ๆที่เข้ามา ทั้งนิวเจนเก่า นิวเจนใหม่ เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่น มื้อนี้ก็มาเอาหน่อไม้ค่ะ นะ ลำธารน้อยๆข้างนี่มันบ่ค่อยอยากไหลแฮงปานใด บ่อยากให้มันไหลมีปานใดหรอกค่ะ เพราะว่ายุงมันสิหลาย ยุงหลายๆนะคะ ก็ได้ทักษะแน่ล่ะค่ะ หาหน่อหมอกหน่อไม้กับหน่อไม้ไผบ้านเด้อค่ะ หน่อก็หลายๆ กำลังขึ้น โอเจาะไอแจ๊ะ เฮาก็เอาแน่บ่เอาแน่ละ เอาไว้แบ่งปันเด้อค่ะ คุณครูก็ได้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แบ่งปันนะคะ เอาเสียง ไอ้ที่เสียงดังคือค่าคือค่านี่มีนกมีกระรอกเด้อค่ะ อยู่ในสวนนี่หลายๆ ยามมื้อแลงต้นมะขามนั่น อู้ นะคะ กระรอกแล่น เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่ธรรมชาติ เพราะว่าสวนตรงข้ามนี่เพิ่นมีต้นไม้ใหญ่ เมื่อกี้เอาหน่อไม้ไปแล้ว มาเบิ่งดูได้หลายปานใด ที่จริงเตรียมถุงมาน้อยๆหนึ่ง เตรียมถุงมาน้อยๆหนึ่ง เอาไปตั้งหลายปานให้ไหนเจ้าเมื่อหู มีเห็ดบ่ เก็บเห็ดตลอด แต่ว่าเห็นเมื่อกี้แวบๆอยู่ ดอกสองดอกนี่แหละเหยียบไปแน่ เอ้า ดอกนี่เหยียบแล้วนี่ ดอกนี่เหยียบแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่นี่ ดอกนี่เหยียบไปแล้ว อีกดอกหนึ่งเห็นอยู่ไสล่ะเหยียบแล้วยังเนาะอีกดอกหนึ่งอยู่ไสล่ะ เห็นมันตั้งจอกออยู่บ่แม่นเหยียบแล้วบ่อีกดอกหนึ่งก็ได้ เอออยู่แถวนี้ล่ะ เอาไฟตาดีเห็นกันก่อน คู่น่าสิเหยียบแล้วล่ะ หาหน่อไม้ไปเอาเมื่อเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่แหละวิถีชีวิตเฮาก็ดีใจเนาะน้องนุ่งลูกหลานเข้ามาในวงแค่ ปีเดียวปีกว่าๆ2 ปี 3 ปีพากันได้เฮือนได้รถโอ้ยภูมิใจเฮาก็ยังคือเก่าหั่นล่ะแต่เพราะว่าหยังบ่เฮาก็บ่ได้มีคนฮักคนแพงหลายคือเพิ่นนะบุญวาสนาไผมันเนาะ กอบโกยเอานะคะแต่วาสนาต้องกอบโกยเอาเฮ็ดให้เพิ่นให้ฮักให้เพิ่นแพงนี่ได้เฮ็ดดอกหนึ่ง <laughs> นะ ไผฮักไผแพงไผสร้างความน่ารักให้กับพ่อแม่ FC ได้ดีได้หลายกะโอ้ ก็ดีใจนำเพิ่นนะคะบ่เคยอิจฉาเนาะเฮาอยากเห็นเด็กน้อยเด็กๆเพิ่นแต่ละคนมาจากบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดนะคะจังหวัดยโสก็มีร้อยเอ็ด ขอนแก่นบ่ชัยภูมิบ่ค่ะเพชรบูรณ์สิมาไหมเต็มเลยนะคะพ่อแม่มาส่งขึ้นหอดลูกหอดเต้าอายุหน่อยๆเล็กๆนะคะหาเงินหาคำเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็คือน้อยกิมซุ่ง นะคะหาเงินหาคำอย่าลืมมือที่เฮามาเด้ออันนี้ก็ตายนะคะ หาเงินหาคำมาให้พ่อแม่เฮาใส่ให้ได้ห้างได้มีเงินใส่สบายๆ ตามที่เฮาคิดตั้งแต่มือแรกเพราะฉะนั้นก็ต้องเฮ็ดฝันเจ้าของให้เป็นจริงนะฝันเจ้าของเป็นจริงเห็นบอกคือมานะนี่ เห็นเพิ่นเติบโตขึ้นมามีเฮือนมีรถมีพ่อแม่ FC ฮักแพงโอ้เฮาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะ การเป็น FC สิ่งที่เฮาเห็นก็คือการเติบโตของเพิ่นบ่ได้มีหยังที่เฮาต้องว่าเพิ่นต้องมาฮักมาแพงเฮาหลายกว่าคนอื่นน่ะสิเฮาเห็นแค่เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเติบโตขึ้นมาเฮาก็ดีใจนำล่ะไผมีหน่อยมีหลายก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างตามกำลังของเฮาแต่ว่าเชื่อว่าถ้าเฮาขยันฝึกฝน นะคะเตรียมตัวมาตลอดเฮาก็สิประสบความสำเร็จไปเช่นเดียวกันกับคนอื่นให้ชมบรรยากาศไปนำเด้อ คู่กระทางให้มันเปลี่ยนประสบการณ์การเอาหน่อไม้ก็เริ่มมีได้อันนี้เฮ็ดให้มันเปลี่ยนก็เอาง่ายง่ายก็บ่มีญาติมาเอาปานใดสงสัยมันหลายช่วงนี้หน้าแล้งนี่ล่ะสิมีพี่น้องมาเอาหลาย นะคะ ทางให้เปลี่ยนมันก็ขึ้นให้เฮาดีๆเด้อ <laughs> เฮาใจบุญเท่าใดสิ่งที่มันตามมามันก็เฮ็ดให้เฮา ได้อยู่ได้กินสบายเลยค่ะเนาะ ผู้บ่ให้จักเทื่อก็ หาหยังมันก็ขาดก็แค้นได้คนเฮาให้ก็คือจังว่ายิ่งให้ยิ่งได้ว่าสั่นก็ครู่ก็เชื่อว่าเป็นจังซั่นเอาบรรยากาศดีๆแค่นี้ก็พอซะก่อนเดี๋ยวครูสิกลับบ้านมื้อนี้ก็รักษาตัวซะก่อนเนาะค่ะรักษาตัวนะคะมีงานมีหยังต้องรอเดี๋ยวก็ไปทำงานมื้ออื่นเดี๋ยวสิบ่เศร้าสิบ่หายค่ะขอบคุณกำลังใจดีๆแล้วก็ ให้ฮักแพงดังๆปังๆให้นิวจีนทุกคนทุกท่านนะคะ ดังๆปังๆเช่นเดียวกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียนอย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินพี อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยาม ลงให้ลงตามรอย อย่าด่วนคิดโดดหอคอย ใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูก ทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร